โอ๊ยเน่เมื่อกี้เข้าห้องน้ำอ่ะ
เข้ากันเยอะ
ใครเนี่ย ใคร
ใครจะไปรู้ว่าหมอยใครเราแม่
กูว่าของอีมาร์คเพราะว่ามันสีเดียวกับผมน่ะ
ว้า
ใช่
ลอยหมุนแล้วได้สีนี้
กูเห็นแบบมี
อีมาร์กไงขี้นานใช่แน่เลย
แต่หนูว่าของพี่โจ
ทำไม
เพราะว่าพี่โจเมื่อกี้มันแงะเมื่อกี้
เนี่ยพี่ตัวดำ
แงะตูดทำไม่ได้แงะ
กลิ่นมึงเข้าใจมันเป็นฮอร์โมนอะ จะอ้วกจะอ้วก
แล้วโดนไปเห็นไหม
กูพาไปนี่เลย
ที่ไหน
ไอ้ที่กูเลเซอร์อยู่อะ
หมอผู้ชายหรือหมอผู้หญิง
ขอเป็นหมอ
request ได้ค่ะ
จริงเหรอ
จริงเหรอ
รถอ่ะ
อุ้ย
เพราะบางทีแบบอายแบบอาย
เขินอ่ะ
ฟังนะ แล้วกูอยู่บนบ้านกูบัดเยี่ยวข้างล่างนะพี่ หาย
A few moments later.
โอ๊ยเน่เมื่อกี้เข้าห้องน้ำอ่ะ
เข้ากันเยอะ
ใครเนี่ย
ใครจะไปรู้ว่าหมอยใครเราแม่ หมอยใคร
จะบอกอะไรรู้ป่ะ คือเข้าห้องน้ำกำลังจะทิ้งช่อง มึงกูนึกว่าสายไฟไหม้ตรงนั้นอะเต็มไปหมด เต็มเยอะมาก
ก็บอกถึงก็ต้องลาดปะ
คือแบบบ้าบอแล้วเป็นแดนเซอร์อะที่แบบว่าทุกคนจะต้องแบบดูเราบนเวทีอะนี่ขนาดในห้องน้ำอะที่ไม่มีใครดูอะกูยังเห็นอะแล้วหน้าเวทียังไง ตอนนี้หน้าเวทีคือตาคืองงไปหมด เอาดี
แม่
เอามาดูดิใคร
ไม่ใช่ฉันค่ะ
เอามาดูเลย
ไม่ใช่ของคุณแน่นอน
กูว่าของอีมาร์คเพราะว่ามันสีเดียวกับผมน่ะ
ว้า
ใช่
ลอยหมุนแล้วได้สีนี้
กูเห็นแบบมี
อีมาร์กไงขี้นานใช่แน่เลย
แต่หนูว่าของพี่โจ
ทำไม
เพราะว่าพี่โจเมื่อกี้มันแงะเมื่อกี้
เนี่ยพี่ตัวดำ
แงะตูดทำไม่ได้แงะ
อ้าว
แต่ จะบอกว่ามีที่ตูดนะจ๊ะ
เออ
อันนั้นขนตูดไม่ได้ขน
จะบอกว่าใครที่ดูอยู่ตอนนี้พิมพ์มาทีว่า ตรงขนตูดอะใช่ไหม
ไม่ต้องมาพูดเรื่องกลิ่นตัวตัวเองอะยังไง
เออ
พอไปทำมาแล้วก็พูดได้เลยจะบูลลี่ใครหมอยใครได้เลยว่างั้น
เออ
ยังไง
คือเลเซอร์อะกูเลเซอร์แล้ว
เออ
ตอนนี้ของกูเนียนเหมือนแบบ
เออ
ลานแบบตากมันอะ
แล้วยังไง
เออคือแบบมันเรียบอะนะแต่มันเหลือแค่กลิ่น
แล้วน้องจุ๊กอ่ะน้องจุ๊กอ่ะ
ไอ้จักรแลกูก็เลเซอร์เลเซอร์ที่แบบไม่มีขน แต่มันกลิ่นนะมึงเข้าใจมันเป็นฮอร์โมนอะ จะอ้วกจะอ้วก
ขนาดตัวเอง
แล้วโดนไปจะอ้วกเห็นไหม
กูผ่านการโกนมานานแล้ว เพราะว่าเมื่อก่อนเนี้ย
แต่นี่ก็โกนนะโกนแล้วมันขึ้นไวมากเนี่ยปกติก็แบบ
เฮ้ย
เอออย่างนี้เลยท่านี้เลย
คือจะบอกว่าเวลาโกนเนี่ยมันจะเป็นตอแล้วมันจะเป็นหนังไก่
อ่ะมันมีวิธีไหน
แล้วขึ้นมาเนี่ยมันจะแบบขึ้นมาหลายหลายหลายเส้น แล้วมันจะเป็นขนคุดกูพาไปนี่เลย
ที่ไหน
ไอ้ที่กูเลเซอร์อยู่อะ
มีไหมล่ะไปดิ
ไปดิ
ไปด้วย
เลเซอร์ที่นี่นะ มีแบบว่า คือขนไม่มีเลย เลตรงนี้ขนหัวยังหลุดอะ
เว้ยไม่เอาดีกว่า
เอาดี
น้อยอยู่
เดี๋ยวบ้าไปทุกคนจะบอกว่าที่นี่นะคะ เป็นที่ที่แบบว่าจ้าเนี่ยเลเซอร์ประจำนะคะ แล้วก็ราคาไม่แพง ที่นี่คือดีมากคือ THE KLINIQUE ไปค่ะ
ไป แคนดี้ไปด้วย
ไปด้วยไปด้วย
จะบอกว่าวันนั้นที่ไปไลฟ์สดมีดิว ปิงเอ้ยปิงไม่ได้ไป <laughs> ดิว ฝนแล้วก็พี่โยฮามาก
ฝน
จะบอกว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยการเลเซอร์อ่ะมันเลเซอร์บ่อยๆ แล้วจากขนแข็งๆขนยาวๆมันจะเป็นแค่ขนอ่อนๆ แล้วช่วงนั้นน่ะไม่ได้ไปเลประมาณ 2 เดือนเว้ย
แล้วเป็นยังไง
แรม
ก็ขึ้นอีก
มันขึ้นอีกนิด มันขึ้นนิดเดียวแต่มันแค่นิดเดียวมันไม่ได้เยอะ
แล้วมันเจ็บไหม
ฝนก็เวอร์วันนั้นน่ะอีฝนขนโอ้โหอย่างกับหนวดขึ้นมาเงี้ยไม่พูดกับตัวเอง นี่เราจะไปนี่กันไป THE KLINIQUE นะคะ ที่สาขาเซ็นทรัลแจ้งวัฒนะเขาอยู่ที่ชั้น 3 นะทุกคนจริงๆใน THE KLINIQUE อ่ะสามารถไปได้แบบทั่วเลยนะ เพราะว่าเขามีแบบเยอะมากหลายสาขามากนะคะ เคยเลเซอร์กันไหม
ยัง
ไม่เคยเลกันเลยเหรอ
ยัง ไม่เคย
โกน
เคยแต่โกนอย่างเดียว
กูเคยมีประสบการณ์สมัยก่อนที่กูมีแฟน
ทำไมโกน แล้ว
เป็นผู้ชายอะไรอย่างเงี้ยแล้วผู้ชายก็มีแบตเตอเลี่ยนเพราะไว้
แล้ว โกนหนวด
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 กูก็เห็นแบตเตอเลี่ยนแล้วกูก็
แล้ว
ก็เลย
เห็นว่ามันอ่ะชอบแบบเปลี่ยนเบอร์มีเบอร์ข้างหลัง
อ๋อใช่
อย่า
อะไรเงี้ย
มันจะมี
บอกนะว่า
กลัวมา เอามาลอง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 
แล้วผู้ชายก็เอาไป
ลองหวีเหรอ
แล้วผู้ชายก็ไปโกนหนวด โดยที่ผู้ชายก็ไม่รู้แต่กลัวรู้สึกผิดที่ว่าเวลาเห็นผู้ชายโกนหนวดกูรู้สึกผิดว่าเฮ้ย
ผู้ชายคนนั้นชื่อ
พูดไม่ได้ ไม่อยากพาดพิงบุคคลที่ 3 4 5 6 7 8 9 10 โอเคนะคะ
เยอะมาก
เคยมีประสบการณ์นี้กันมาที่แบบว่ามึงต้องมีแหมไม่มี
ใช
ไม่มี
แห่มไม่มีแบตเตอรี่ก็มีดโกน
ไม่มี ก็มีโกนอะเคย
หนวดหัวก็มาโกน
มีโกนเจ็บนะ
เจ็บ
อย่ามาดัดจริตเข้าใจบ้าผัวยังก้มหน้าไว้ที่
ไม่ได้จริต
กีกี้เราเลยทำไมจะเอามาโกนไม่ได้หนวดเราก็อยู่กีกี้ก้มเอง
ก้มเองหรือเปล่า
อุ้ย
จะบอกว่าไอเดียมีดโกนนะเคยบาดด้วยนะ
มันจะมาเล่าเรื่องกีกี้ในห้างเลยเหรอคะ
มึงฟังกูนะตอนนี้ทุกคนมองอ่ะไม่ได้มองอะไรนะ
มองไม่เห็นภาพอ่ะ
มึงมาคุยเรื่องเงี้ยกันอย่างเงี้ย
ไม่แล้วเราจอดรถอยู่ชั้นผู้สูงอายุ
ไปค่ะทุกคน คือจะบอกว่าพอเราเดินขึ้นมาชั้น3เนี่ยเราจะมาเจอคลินิก THE KLINIQUE ตรงนี้เลยพวกมึงเคยมาไหมเนี่ย
ไม่เคย
ไม่เคย
ไม่เคยมา
พูดเลยนะ THE KLINIQUE เขามีเยอะมาก และที่เนี่ยเป็นที่ที่ใกล้บ้านแล้วจะมาบ่อยที่สุดเลยทุกคนนะคะ แต่จะพูดว่าเลเซอร์ที่จะเลเซอร์เนี่ยเป็นอะไรที่ไม่ต้องมาบ่อยมาก เพราะว่าเครื่องของเขามันดีจริงทุกคนพอเลเซอร์ไปครั้งหนึ่งแล้ว <laughs> มันจะตรงนี้นิดนึงนะคะอีกนานเลยค่ะว่าฉันจะต้องมาซึ่งมันเหมาะกับอาชีพอย่างเราเรามาก
ใช่เพราะเราไม่ค่อยมีเวลา
ไม่มีเวลาแล้วมาได้ไง
ก็อยากมาเพราะว่าฉันอยาก
อันนั้นเต้นดีว่า
อยากอะไรอยากเลี่ยง
เวลาแบบคันอะคันจี๊ดคันอยู่ข้างในเห็นไหมเห็นไหม
อยากเลี่ยง
อะไรอะกิ้ง
อะไรอ่ะ
นี่เข้ามา
ต้องทำนะคนนี้ต้องทำนะตีกระดิ่งบ่อยๆอ่ะ
เพราะว่าคนนี้ดี
นี่จะบอกว่า
ตีกระดิ่งบ่อยๆแล้วกีกี้ออกเป็นเม็ดเม็ดเส้นๆอ่ะ
จากรายการ จริงเสือร้องไห้ที่ทุกคนบอกว่าตีกระดิ่งแดนเซอร์จ้าตีกระดิ่งคือกิ้งค่ะ
แล้วมันยังไงนะ
นายกนี้
มันแพม
อุ้ยออกแล้วเนี่ยออกแล้ว
และตอนนี้
ไม่มันแขนขายาวแล้วมันออกได้
ไม่ค่อยได้ตีแล้วนะ
ใช
เพราะว่าไม่พันกับ
่
แพม
กระดิ่ง <laughs> อ่ะทุกคนเข้าไปข้างในเลยค่ะ
สวัสดีค่
แล้วก็สวัสดีค่ะนี่เขาใจดีอยู่ด้วย
เอาละ L1 รับบท L1
อะ
น้องเขินนะนี่
น้องอะไรไม่ได้น้อง
พี่คุณพี่เขิน
เสียงแหบ มีแฟนนะคะ
อุ๊ย
มีแล้วจบแล้ว ไปที่ตรงไอ้นี่เลยนะคะเวลาคนมีแฟนแล้วเราก็ไม่รู้จะพูดไปทำไมเพราะว่าเสียเวลานะคะอ่ะเข้ามาแล้วเราก็จะเจอกับพี่ๆแล้วก็จะมีแบบว่าโปรโมชั่นพี่วันนี้หนูพายพวกนี้มาเลเซอร์นะคะเกี่ยวกับขนหมดเลยไม่ว่าจะเป็นขนกิกกี้หรือว่าจะเป็นรักแร้นะคะแล้วก็ของจ้าดีจะเป็นตรงท้ายทอยตรงนี้ นี่ตรงท้ายทอย
คนนวดเนี่ยคนนวดเนี่ย
คนนวด
น้องตื่นยังคะน้องตื่นมายังคะ
อ่ะเดี๋ยวเรามาดูนะคะบรรยากาศที่แบบว่าเวลาเราเลือกโปรแกรมเนาะเขาจะมีเป็นโปรแกรมใช่ไหม
ใช่
เป็นคอร์สใช่ไหม
ใช่ค่ะ
มาเลยพี่
ข้างหลังทำได้ไหม
ได้หมดเลยค่ะได้ทั้งตัวเลยค่ะ
จริงเหรอ หมอผู้ชายหรือหมอผู้หญิง
ขอเป็นหมอ
แล้วแต่ request ได้ค่ะ
จริงเหรอ
จริงเหรอ
รถอ่ะ
อุ๊ย
เพราะบางทีแบบอายแบบอาย
เขินอ่ะ
กลัวน้องมันสวัสดีอ่ะ
สวัสดีเลยเหรอแม่
สวัสดีเลยน้องแบบพี่เปิดมาว่าสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
มันก็พร้อมเกิน แล้วเนี่ยผัวดูคลิปนี้ด้วยนะ โอเคค่ะทุกคน อ่ะทุกคนก่อนที่เราจะเลเซอร์จะบอกว่าขั้นตอนเลยนะง่ายๆก่อนเลยนะเราจะต้องเคลียร์ขนก่อนเพราะว่าบางคนเนี่ยไม่เคยเลเซอร์เลยนะคะการที่คุณไม่เคยเลเซอร์เลยมันก็จะมีเยอะใช่ไหมเขาก็จะต้องเคลียร์ของคุณออกก่อนทุกครั้งจะต้องเคลียร์ออกก่อนโดยพี่ๆพยาบาลนะคะในการเคลียร์แต่ที่นี่เธอคุณหมอคือคนเลเซอร์จะบ้าเพราะฉะนั้นเดี๋ยวดูตอนเฮ้ยแล้วมันจะได้เหรอวะแต่กูไม่อายนะ <laughs> ทุกคนตอนนี้นะคะเรากำลังเตรียมเครื่องอยู่ค่ะนี่คุณหมอมาแล้วคุณหมอสวัสดีค่ะ เธอคุณหมอเดินเข้ามาปุ๊บคุณรู้สกปรกเลยอ่ะคุณรู้สกปรกเลยอ่ะจริงๆแล้วเนี่ยสิ่งที่จะเลเซอร์ที่แรกเลยก็คือตรงท้ายทอยนะคะแล้วเมื่อกี้เนี่ยจะได้ถามพี่พยาบาลไปแล้วว่าเคยมีใครเลเซอร์ตรงท้ายทอยไหมมันจะมีแบบว่าหางเต่าอ่ะทุกคนจริงๆอ่ะผู้หญิงไม่ค่อยมี
ใช่ค่ะ
จะมีผู้ชายเยอะแต่ไม่รู้ทำไมจ๊ะมีอันนี้เครื่องอะไรคะคุณหมอ
อันนี้เป็น Gentle YAG ค่ะเป็น Long Pulse ND YAG นะคะจากของอเมริกาเลยค่ะ
อ๋อแล้วมันแตกต่างจากเครื่องที่แบบเลเซอร์อื่นๆยังไงหรือว่าอย่างหนูเคยแว็กมาอะไรอย่างเงี้ยมันแตกต่างยังไงคะ
ถ้าเป็น ND YAG อะค่ะยังไงก็จะแตกต่างจากพวกโกนหรือว่าแว็กอยู่แล้วนะคะหนึ่งเลเซอร์ลงที่ลึกที่รากขนเลยทำให้เซลล์รากขนมันตายอะค่ะพอเซลล์รากขนตายปุ๊บตัวผมเนาะหรือเส้นขนก็จะร่วงแล้วก็หายไปค่อนข้างถาวรกว่าค่ะ ที่สำคัญก็คือไม่ได้ทำลายผิวหนังชั้นบนด้วย
อ๋อ แล้วเจ็บไหมคะคุณหมอ
ไม่เจ็บสบายมากค่ะ
อุ้ยแล้วตรงนี้ผมคือพูดตรงๆนะอันนี้คือแบบนี่มาดูได้เลยคือแบบเป็นตออ่ะเอาละไม่เจ็บนะคุณหมอ
ไม่เจ็บค่ะ
เริ่มเลยค่ะทุกคนมาคุณหมอเจ็บอะคะ
ยังค่ะ
เอาเราไปหมด
เรียบร้อยค่ะหนึ่งค่ะ
ฮะ
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วเหรอคะ
ค่ะ
จริงปะเนี่ย
จริง
มันเยอะมากเลยนะหมอ
เรียบร้อยหมดแล้ว
ทำไมมันยิงได้404ทีเองอะ
เพราะว่า spot ไซส์ใหญ่ด้วย เก็บทีเดียว
บุญบาปไม่เจ็บเลยอันนี้ไม่เจ็บจริง แล้วเนี่ยขนลุกมาเลยปะเป่าลมเย็น เออโลดอ่ะหมอหมดแน่นะ
หมดค่ะเกลี้ยงแน่นอน
คุณหมอแล้วอย่างเงี้ย อันเนี้ยมันเป็นครั้งแรกใช่ไหมคะ แล้วมันเป็นขนแข็งใช่ไหมคะ อันเนี้ยอีกนานไหมคะว่าหนูจะต้องมายิงใหม่
สักประมาณอ๋อถ้าจะซ้ำอะค่ะแนะนำซ้ำที่4 สัปดาห์ตามวงจรขนนะคะพอดีอันเนี้ยเดี๋ยวรอบเนี้ยสักประมาณสัปดาห์2สัปดาห์ตัวขนจะเริ่มหลุดไปเองนะคะ ค่อยๆหลุดร่วงไปเองค่ะแล้วก็เส้นใหม่ที่ขึ้นมาจะบางลงเล็กลงแล้วก็ขึ้นช้าลงด้วยนะคะ
โอ้4 สัปดาห์
ใช่
มาซ้ำอีกนะคะ เสร็จแล้วค่ะเธอมาดูด้านหลังเขาจะคือจะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยจะมาเลเซอร์น้องหมออ้อยด้วยเนาะตรงนี้เนาะเออแล้วคือปกติเนี่ย <laughs> การที่เราเลเซอร์เนี่ยเราก็อยากแบบมีการเลือกทรงนิดนึงนะคะ เพราะว่ามาครั้งที่แล้วที่ไปไลฟ์สดกับพี่โยพี่โยบอกว่าเออถ้ากูจะเลือกทรงหัวใจอะได้ไหมเธอมันได้นะจ๊ะ นี่มีทรงมากมาย everything jingle bell นะคะคุณหมอคะอันนี้แบบไม่ทะลึ่งเลยนะคะ
ค่ะ
ถ้าเราเลือกทรงได้ไหมคะเนี่ย
เลือกได้เลยค่ะ ความจริงสามารถแจ้งได้เลยนะคะเราก็จะโกนออกเฉพาะบริเวณที่ต้องการยิงเลเซอร์นะคะ
โห นี่ นี่ เป็นไงบูม โอเคค่ะ เดี๋ยวมาดูกันว่าของจะเลือกทรงไหน รอดูเลยนะคะ เดี๋ยวจะเปิดให้ดู เดี๋ยวเลเซอร์ก่อน เอาละค่ะทุกคนตอนนี้นะคะจะเลเซอร์รักแร้นะคะ เลเซอร์รักแร้เนี่ยจะบอกว่าเขาช่วยเรื่องขนและดึกนะคะ แล้วก็ขาวใสด้วยนะ คุณหมอบอก แล้วก็ที่สำคัญเลยใครที่แบบว่ามีเหงื่อออกรักแร้เยอะๆอะคุณหมออันนี้ช่วยไหมคะ
ความจริงก็คือสามารถกระชับพวกรูขุมขนด้วยนะคะจากแร้มันเรียบเนียนขึ้นด้วยนะคะ
ฟังนะกูเลเซอร์
อ๋อ
เลเซอร์เฉยๆเออไม่เจ็บเลย ไม่เจ็บเลยมา100%
แอปปะเนี่ย แอปไม่เจ็บปะเนี่ย
เราหนึ่งข้างนะคะ
เอาเหรอไวดังมาก
เดี๋ยว
จิ้มหรือยัง
หมออันนี้ข่าวใส่เลยค่ะ
ความจริงช่วยค่ะ
หมดเลยนะคะ
ความจริงอันนี้เน้นขนก่อนนะคะ แต่ว่ามันก็ทำให้รักแร้เรียบเนียนมากด้วย
เฮ้ยเสร็จแล้วเหรอ
ไวมาก
ยังไม่ได้ดินทากันเลย
ไวมาก
ตายแล้วไวมาก
มันแป๊บๆไหมมันแบบ
ไม่แป๊บไม่อะไรเลยอ่ะ
อีกข้างหนึ่งนะคะ
ดีอ่ะ
ใส่มากดีกว่าหน้าเยอะ
เฮ้ย
เอาโจ
เฮ้ยแล้วขาว เนียนเลยอ่ะ
ทำอะไรกันอ่ะทำอะไรกันอ่ะ
เสร็จแล้ว
อ้าว
แล้ว
ไม่ทันได้เห็นกิ๊ก
กิ้งเลเซอร์อะไร
ไวมาก นี่ไง
บิกินี่
ทำยัง
และเลเซอร์เสร็จต้องตีกระดิ่งโชว์ด้วยนะ
ปับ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 
นี่มึงมาทำอะไรกันเนี่ย
มาให้กำลังใจ
ทำไมกูเลเซอร์แล้วกูต้องไปเจอ คุณหมอคะนี่หนูพาแดนเซอร์เนี่ยมาเลเซอร์ขน เพราะว่าพูดตรงๆเลยปัญหาที่วงคืออะไรรู้ไหมคะ เวลาไปเข้าห้องน้ำไม่ว่าจะที่บ้านหนูหรือว่าโรงแรมคือขนร่วงตลอด
หมอเมื่อกี้มันไม่ใช่ขนใครมันไม่รู้ไงแต่ว่าพามาหมดทั้งวงมันก็ไม่ถูกไงคะ
ขนพวกมึงค่ะแล้วมึงมีขนไหม
ก็มีไงแต่มันก็ไม่รู้ว่าขนใครไง
แต่มึงต้องมาเลเซอร์ค่ะ
ทีจักรแลตัวเองเหม็นนะตัวเองยังไม่นี่เลยนะ
แรงมากคุณหมออันนี้มองได้เลยนะคะ คุณหมอไอ้นี่
กินแรงจริงคุณหมอ
อุ้ยเอาไงจะเอาเรื่องขนหรือจะเอาเรื่องอะไร
หมอไม่ห้ามมวยหน่อย
หมอ
ไม่เป็นไรหมอไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวมาทำ Gentle YAG เลเซอร์ขนนะคะที่ THE KLINIQUE นะคะ
ได้
ไปเถอะสงสารหมอ
เฮ้ย
ให้คนทั้งโลกทำว่าเธอ Money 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 มา จะ money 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 มา ก็บอกว่านาในนาในแม่ให้มา ให้ต้องไปทำสวยสวยเกินแบบกูไม่กลับสวยสวยแบบวัวตายควายดับมาขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาค่ะทำหน้าให้ดูได้บ้างมาขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาค่ะทำหน้าให้ดูมาขึ้นมาขึ้นมาขึ้น
คุณคะ อย่าลืมนะคะคุณค่ะไปเต้นกันนะคะกับเพลงหมอไหนใน TikTok นะคะ ไปเต้นกันเยอะๆเลย บอกเลยว่าตึ๊บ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 ด้วย
Money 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 money
นะคะ EP นี้ประมาณนี้นะคะ ใครอยากให้เราไปที่ไหนอีกนะคะ ก็เม้นต์กันมาได้นะคะ แต่อย่าลืมถ้าเรื่องขนคุณต้องมาที่ THE KLINIQUE เพราะว่าเขาเรื่องขนอันดับหนึ่งค่ะคุณ เฮ้ยมันเลิศจริง อันนี้เลิศจริงนะคะ นี่ดู
นี่ดูนี่
นี่ นี่
นี่ดูเปิดดิเปิดได้ไหม
โอเค ประมาณนี้นะคะ วันนี้ประมาณนี้จ้า THE KLINIQUE
เลเซอร์
ไม่ง่ายนะ ไม่ง่ายนะ THE KLINIQUE เลเซอร์ขนอันดับหนึ่ง